ช่วงนี้งานเยอะเป็นยังไงบ้าง
งานเยอะไหมก็อาจจะมีเรียกว่าถ่ายทำซีรีส์แล้วก็งานอีเวนต์ไปพร้อมๆกันนะครับช่วงนี้ก็จะงานเยอะหน่อยๆฮะ
ซีรีส์เรื่องใหม่ก็ยังถ่ายอยู่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับก็เป็นซีรีส์ที่ท้าทายบทบาทตัวเองมากๆครับแล้วก็ เรียกว่าหนักหน่วงอะดราม่าดราม่าแบบดราม่าสุดๆจริงๆครับก็อยากจะให้ทุกคนติดตามครับจะ on air ประมาณช่วงปลายธันวาครับปีนี้
ครั้งนี้เป็นยังไงคะจะมีคู่จิ้นวายๆอีกหรือเปล่าหรือยังไง
คู่จิ้นวายวายอีกไหมก็คงจะเป็นคู่กับพี่เซนต์แหละครับแต่ก็ผลงานใหม่เนี่ยที่เรารับก็เพราะว่ามันท้าทายความสามารถฮะ
ไม่งานใหม่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่กับเซนที่รับไปแล้วที่จะทันทันวา
อันใหม่อันนี้ไม่ใช่ครับ
เป็นเป็นยังไงอะคะไม่ได้มีคู่ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือ มันเป็นบทดราม่าแบบดราม่าเลยครับแต่ตอนนี้ยังต้องอุบไว้ก่อนยังบอกไม่ได้ใช่ฮะ
แล้วกับพี่เซนล่ะคะมีโอกาสได้ไหมอะเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าไม่ได้ออกอีเวนต์ด้วยกันเลย
อุ้ยมีนะครับพี่เพิ่งอาทิตย์ที่แล้วได้ออกงานอีเวนต์ด้วยกันก็แล้วก็มีคุยคุยกันเล่นๆแหละครับว่าสมมติถ้าอนาคตแบบมีผู้ใหญ่ใจดีให้เรามารับบทเล่นอาจจะไม่ใช่เป็นแบบคู่วายและอาจจะเป็นพี่น้องกันเราก็รับเล่นหมดเลยครับหรือว่า อะไรก็ได้ที่เป็นคู่กับพี่เซนต์เนี่ยครับ
ไม่กลัวว่าแฟนเขาจะติดภาพว่าเราแบบเป็นคู่จิ้นกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดภาพหรือเปล่าเราก็ไม่ได้กลัวนะเพราะว่าเราก็มีความสุขที่เราทำกับตรงนี้ครับ
กดดันไหมคะเพราะว่าแบบเรื่องแรกเราก็แบบว่าเปรี้ยงไปแล้วเรื่องต่อไปแฟนๆก็ต้องคาดหวังว่าเออจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม กดดันหรือเปล่าก็ค่อนข้างที่จะกดดันมากๆครับเพราะว่า จริงๆเราก็อยากเป็นนักแสดงที่เต็มตัวด้วยแล้วก็ อยากจะท้าทายกับบทต่อไปครับแต่สมมุติถ้าผลงานไม่ดังเราก็พยายามที่จะทำให้ดีมากที่สุดนะฮะ
มีคิดบ้างไหมคะว่าเออดราม่าก็แล้วจิ้นกันแล้วยังอยากจะเป็นยังไงอีกอะไรอย่างเงี้ยในวงการ
วงการนี้อะครับจริงๆผมพยายามอยากจะท้าทายความสามารถตัวเองไปเรื่อยๆบทไหนที่ดราม่าหรือว่าบทไหนที่เราท้าทายที่อยากเล่นจริงๆเราก็รับครับ
meeting เหรอคะ
meeting ตอนนี้น่าจะมี เราของผมเดี่ยวครับเป็นวันที่เจ็ดวันที่แปดแล้วก็เก้าสิบเนี่ยจะไปเวียดนามกับพม่าครับแล้วก็น่าจะมีหลายๆที่อีกตามมาฮะมีทั้งจีนมีทั้งเกาหลีอะไรพวกนี้อีกครับ
อันนี้คือเป็น meeting เดี่ยวเหรอ
เป็น meeting เดี่ยวคือวันที่เจ็ด แปด เก้าสิบครับแล้วก็มี meet ที่ไทยด้วยวันที่ ยี่สิบสามครับ
ก็คือมีทั้งเดี่ยวทั้งรวมทั้งคู่ทั้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะก็มีมีคู่ด้วยมีเดี่ยวด้วยแล้วก็มีกลุ่มด้วยฮะ
ไปคนเดียวนี้เราจะวงเวงไหม
ไปคนเดียวจะวงเวงไหม ก็แอบกลัวๆอยู่แต่ก็มีแฟนคลับที่น่ารักคอยให้กำลังใจก็แค่นี้ก็โอเคแล้วฮะ
ให้ฝากแฟนๆติดตามดีกว่าว่านอกจากซีรีส์ที่จะได้ดูปลายปียังจะมีอะไรมาคั่นกลางก่อน
อ่าจริงๆเรามีโปรเจกต์อีกหลายๆอย่างแต่ยังต้องอุ๊บบอกไม่ได้ครับแล้วก็มี ตอนนี้มีรายการไทยอิดครับเหมือนกับให้ลองทำอะไรต่างๆอยู่ในช่อง Channel Attractor ฮะ